สวัสดีครับผมเอลายไก่ต่อครับ ก็วันนี้ จะมาโพสต์คลิปแบ่งไก่ครับผม พื้นที่เต็มครับ พื้นที่เต็ม ต้องการแบ่งออกครับผม ก็ ไก่ฝึกใหม่พร้อมต่อก็ราคา 1,200 ครับ ก็มีเฉลยแล้ว ไก่มีเฉลยแล้วมีคลิปโชว์เฉลยแล้วก็ราคา 2,200 ครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละตัวครับผม อันนี้ไก่ใหม่ครับ ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่ม ตัวนี้ยังไม่พร้อมครับ กำลังฝึก กำลังหัดขันครับ เราก็มาตัวนี้ ตัวนี้น้องเจ้าปลาเกียวครับ เพิ่งจับฝึกใหม่พร้อมต่อ 1,200 ดูใกล้ๆ นี่ครับ ก็ สนใจก็สอบถามมาได้ครับ ID Line ตามเบอร์โทรเลยครับ กดค้นหา ID ครับ 0621209661 ครับ ตัวนี้ก็ซีซา ไก่ ฝึกกำลังเล่นนะครับ ตัวนี้ก็น้องเจ้าแสนชัยครับ 1,200 เหมือนกันครับ พร้อมต่อ ผมฝึก คอนฝึกเชือกไว้แล้วครับ พร้อมเข้าป่า ถ้ามีเวลาผมก็จะพา สลับกันเข้าป่าทีละตัวทีละตัวครับ ถ้าตัวไหนมีผลงานก็ ราคาก็จะขยับขึ้นอีกนะครับ นะครับไล่ดูทีละตัว พื้นที่เต็มครับผม เต็มทุกคอน แล้วก็มี ชุดเล็กอีก ชุดเล็กยังอยู่ในสุ่มอยู่ครับผม อันนี้เจ้าปลาเกียว เฉลยตีแล้ว3ตัวครับ มีคลิปตีโชว์3ตัว เจ้าปลาเกียว อันนี้จะเป็นชุดข้างบนนะครับ ตัวนี้เจาะเขาซ้ายครับผม ก็สอบถามได้ครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ ตัวนี้เป็นลูกผสมครับ มาเป็นพ่อพันธุ์ นี่เจ้าเมืองไทยทีเด็ด ไก่หนุ่ม ตัวนี้พาเข้าป่า2 วันได้ เฉลย2แต้มเลยครับ เพิ่งฝึกใหม่